สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ และที่นี่ฮะเพจของ SC Asset นั่นเองนะฮะ เพจอสังหาริมทรัพย์ที่ถือว่าที่จะมีให้คุณเนี่ยได้เลือกเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นทั้งทาวน์โฮมบ้านเดี่ยว condominium นะครับ อยู่กันในวันนี้นะฮะ แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยคืองาน Kids Fest วันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะครับ ซึ่ง SC Asset เนี่ยของเราก็ได้จัดงาน Kids Fest เกิดขึ้นด้วยนะ หลายคนอาจจะเห็นกับคอนเทนต์ที่เราปล่อยไปว่าวันนี้กิจกรรมของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะได้เจอกันสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณอยู่กับงาน Kids Fest นั่นเองนะครับผมที่จะพาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมความสนุกกันนะฮะเดี๋ยวให้เห็นบริเวณข้างหลังกันนะฮะซึ่งคลับเฮาส์ตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าเราอยู่กันที่โครงการ เวนิวไอดีวิภาวดีพหลโยธินนะครับคุณผู้ชมครับโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่สวยงามมากๆ และทำเลดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม อยู่ใกล้กับโรงกษาปณ์นะฮะเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือว่าสเปลด้วย ใกล้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ เข้าสู่ดอนเมืองได้อย่างง่ายดายเลย ทำเลดีมากๆนะฮะ ที่นี่ภายใต้แรงบันดาลใจจากแนรามดิสทริกโคเปนเฮเกนจากประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะฮะ ราคาที่นี่นะคุณผู้ชม เริ่มที่ 7,990,000 บาท จนไปถึง 12 ล้านบาทนะฮะ สวยมาก มีเพียงแค่100กว่าหลังเท่านั้นนะฮะ 154 หลัง และเราจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ข้างหลังไอ้ก็เป็นสวนส่วนกลางไปแล้วขนาดใหญ่มากๆเลย ด้านนี้เป็นอาคารคลับเฮาส์นะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาคารคลับเฮาส์ที่มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มี co-working space วันนี้เรามาจัดงานวันเด็กแห่งชาติที่นี่กันนะซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะพาลูกๆนะฮะหลานๆไปเที่ยวงานวันเด็กตามสถานที่อื่นนะฮะแต่อย่าลืมว่าวันนี้นะครับเวนิวไอดีวิภาวดีพหลโยธินของเราเนี่ยจัดงานด้วยแล้ววันนี้ปีนี้คำขวัญวันเด็กนะฮะออกมาแล้วนะฮะมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะฮะเป็นคำขวัญจากนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับก็ให้มาแล้วนะฮะถือว่าดีมากๆเลยฮะมองโลกกว้างๆคิดแบบมีความสร้างสรรค์แล้วก็เคารพความแตกต่างซึ่งกันและกันแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะร่วมกันสร้างความเป็นประชาธิปไตยนั่นเองนะฮะแต่ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมกันนะฮะว่า Kids Festival ของ SC Asset เนี่ยที่เราจัดกันตั้งแต่ตอนนี้นะจนถึงช่วงประมาณบ่าย 3นะฮะคุณผู้ชมมากันได้กิจกรรมเยอะแยะมากฟรีตลอดทั้งงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมเครื่องดื่มต่างๆอยากให้ลองมากันนะฮะเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับว่าภายในงานเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับมีการจับรางวัลจับของขวัญนะครับอาหารและเครื่องดื่มเยอะมากเลยขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ อ้าว น้องโมจิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณดูก่อนนะฮะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลยาเกตแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องโมจิ อายุ8 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนโชคชัยรังสิตค่ะ
วันนี้มากับใครบ้างครับ
วันนี้มา
มากับคุณแม่นะฮะคุณแม่พามางาน Kids Fest นะฮะเดี๋ยววันนี้น้องโมจิลงทะเบียนหรือยังเขียนหรือยัง เขียนแล้วใช่ไหมเขียนแล้วเรียบร้อยนะฮะก็มีอะไรบ้างนะฮะมีของรางวัลแจกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีคูปอง
แล้วก็รับ รับคูปองไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคูปองในนี้ได้อะไรบ้างไหนพาพี่ไปดูหน่อยซิว่าตรงนั้นมีอะไรนะฮะเราเริ่มกันที่ ตรงบูธน้ำเลยนะฮะเราไปที่น้ำก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้ไอซ์อยู่กับน้องโมจินะฮะน้องโมจิจะพาชมไปด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่บูธนี้นะฮะก็จะเป็นบูธของเครื่องดื่มใช่ไหมฮะอยากกินอะไรครับเดี๋ยวสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา
สวัสดีครับ
เอาน้ำอะไรดี นมเย็นไหมนมชมพูไหมฮะ เนาะโอเคเดี๋ยวสั่งนมชมพูไว้แก้วนึงเดี๋ยวมารับนะครับเอาคูปองนะครับแล้วเราก็จะมีคูปองแบบนี้นะฮะให้กับทาง
ได้ครับ ขอบคุณครับ
นายที่นายคาเฟ่นะครับ
ครับ
นี่ครับแล้วเดี๋ยวเราออกมารับนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปกันต่อเลยครับระวังนะโอเคนะฮะ แล้วเรามาดูกัน หิวหรือยังครับวันนี้ หิวแล้วเหรอฮะเดี๋ยวเราถ้าหิวแล้วนี่ เรามีลูกโป่งจากคุณโบโซอยากได้รูปอะไร อยากได้ดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เลย
ดอกไม้สีอะไรคะ
ดอกไม้สีอะไรชอบสีอะไรนะ ชมพูฮะ
ได้เลย
ชอบสีชมพูนะฮะโอ้โห นี่ฮะ ทำกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะฮะ เป็นลูกโป่งนะฮะจากคุณโบโซนะครับก็จะอยู่ในบูธของเราวันนี้ตลอดทั้งงานด้วยนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้ด้วยนะฮะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับงาน Kids Fest นะครับผมที่ไทยเซเสร็จได้จัดขึ้นให้กับลูกบ้านแล้วก็ทุกคนนะคะใครที่ไม่ใช่ลูกบ้านก็สามารถที่จะพาลูกนะครับมาที่นี่ได้เลยนะฮะ ดอกไม้สีชมพูนะฮะ โอเคขยับมาด้านนี้หน่อยครับโอเค
หนูนะคะ
กลัวไหมกลัวลูกโป่งไหมอุ้ย <laughs> นึกว่ากลัวไปแล้ว ซึ่งงานของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่ช่วงนี้นะฮะจนไปถึงช่วงบ่าย 3 โมงเย็นของวันนี้นะฮะกิจกรรมแล้วก็มีเพ้นท์คุกกี้ด้วยแล้วก็มีรับเครื่องดื่มและอาหารเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอาหารและเครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะฮะเรามาเริ่มกันที่บูธแรกก่อนก็จะเป็นลูกโป่งนั่นเองนะ วันนี้เหมือนพาลูกมาด้วยคนหนึ่งนะฮะน้องโมจิ ดอกไม้ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะอันนี้น่าจะเป็นก้าน และตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการเวนิวไอดีวิภาวดีพหลโยธินนะฮะเป็นบ้านเดี่ยว Everyday Series นะคุณผู้ชมใครที่อยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหนก็สามารถที่จะมารับชมกันได้ เข้ามาที่โครงการได้เลยนะฮะอยู่ริมถนนคลองหลวงถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะครับใกล้ๆกับโรงกษาปณ์เพียง 500 เมตรเท่านั้นนะฮะ ส่งหัวใจกดไลค์กันเข้ามาได้นะฮะใครที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะบอกเลยว่าวันนี้เอสเอเขาได้จัดงาน Kids Festival เกิดขึ้นแล้วนะครับกิจกรรมฟรีตลอดทั้งงานเลยแล้วก็มีของที่ระลึกที่จะให้คุณผู้ชมด้วยก็อยากให้มากันเยอะๆนะฮะอย่างบูธแรกนะนี่เป็นลูกโป่งนะฮะที่ทำเป็นดอกไม้ นะฮะเรียบร้อยไหนชูให้คนดูดูหน่อยนี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะโอ้โห ไปฮะเราไปกันต่อตรงที่ป๊อปคอร์นนะครับกินไหม ไหนเดินเข้าไปบอกเขาสิป๊อปคอร์นถุงนึงเนาะ
เอาป๊อปคอร์นถุงนึงค่ะ
ได้ค่ะ นะฮะอันนี้ก็จะแจกฟรีตลอดทั้งงานนะฮะอันนี้ไม่ต้องใช้คูปองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็สายไหมนะครับ cotton candy ก็สามารถที่จะ ขอได้ตลอด เรียบร้อยนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีสายไหมอีกนะโอ้กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วนี่ยังแค่นิดนี่แค่เริ่มต้นนะ <laughs> ชอบสีชมพูใช่ไหมรู้เลยนะฮะก็จะจัดสีชมพูให้เลยนะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมแบบนี้เรามีตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงบ่าย 3เลยนะคุณผู้ชมนะอยากที่จะให้มากันนะตอนนี้นะฮะใครที่เห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับแชร์ออกไปได้เลยนะฮะจากเพจ SC Asset นะฮะแชร์ออกไปได้เลยไป มาต่อนะฮะมาต่อกันที่นี่ไอศครีมอยากได้รสอะไรจิ้มเลย นี่มีตัวไอติมด้วยนะฮะ อันไหนฮะนมสด ขอนมสดหน่อย นมสดนะครับ นี่ก็ใช้คูปองที่ทาง SC ให้นะครับโอเค นี่ฮะเยอะไปหมดเลยนะฮะมาต่อกันที่บูธนี้นะครับก็เป็นแพนเค้กนั่นเองนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะเยอะมากนะฮะโอเคอันนี้แพนเค้กนะครับผมก็ใครที่อยากได้แบบนี้นะสามารถที่จะ มาได้เลยนะครับแล้วก็มีซอสให้ราดด้วยนะฮะมาต่อกันที่ข้าวปั้นนะครับจากโอนิกิรินั่นเอง Rice the Fusion Onigiri นะฮะอันนี้นี่อยากได้แบบไหนนี่คุณผู้ชมฮะเขามีเมนูให้เลือกแบบนี้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนอยากได้ไหนครับ โปเกบอลเบคอนแฮมชีสนะครับผม เยอะมากๆนะฮะ โอเค นี่คุณผู้ชมเขามีการแบบโรยหน้าแบบนี้เลยนะฮะ ดูสิเยอะแยะเลยหนูจะกินไหวไหมครับเนี่ยฮะ นี่นะครับผมนี่ เยอะมากๆเท่านั้นยังไม่พอมีด้านนี้อีกนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นแบบ free form นะครับอยู่ในคลับเฮาส์นะครับแล้วก็มีการจับนี่ จับรางวัลจับฉลากใช่ไหมครับผมอยากให้ลองจับลองขอวางก่อนนะครับโอเค มาช่วยถือ หนูลองกดดูนะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานอธิบายหน่อยครับว่า น้องต้องทำยังไงบ้าง ต้องใช้คูปอง ไหมฮะเพราะอันนี้เพียงถ่ายรูปและเช็คอินนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้ามานะถ่ายรูปนะครับแล้วก็เช็คอินโพสต์ใน Instagram หรือ Facebook ก็ได้คุณก็จะมีสิทธิ์จับแบบนี้แล้วเอาหนูเอาเหรียญไปหยอด โอเคครับหยอดไปเลยนะฮะก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอหยอดเสร็จปุ๊บ ต้องจับให้ได้นะกดมาหนูเคยทำใช่ไหม ดูซิว่าจะได้รางวัลอะไรบอกเลยว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรางวัลเยอะมากมีตุ๊กตามีเสื้อโอ้เยอะเลยเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย อุ้ย ได้ด้วยเรียบร้อยนะฮะสิ่งที่ได้นะฮะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า เอาออกมาแล้วก็ระวังหัวนะครับ ได้ไหม โอเคให้พี่เขาเปิดให้นะฮะ สิ่งที่ได้นะฮะนั่นก็คือ ทีวีสี 50 นิ้ว ซึ่งไม่มีนะครับได้เสื้อไปรับเสื้อเร็วครับ ได้เสื้อเลยนะครับ บังหน่อยนะครับ โอเคได้เสื้อไหนโชว์ให้คุณผู้ชมดูนี่อันนี้เป็นเสื้อยืดที่สวยมากนะฮะ คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เป็นเสื้อจากแคมเปญ Smiley นะฮะนี่ น่ารักมากๆ เห็นไหม ได้เสื้อแบบนี้ไปเลย ความจริงของรางวัลเรามีเยอะมากนะครับ นอกจากเสื้อแล้วเรายังมีนี่ด้วยนะฮะตุ๊กตาน้องหมีนะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะเท่านั้นยังไม่พอกิจกรรมยังมีอีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นดูชั้น 2 กันต่อระวังนะครับช้าๆโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ sales gallery นะครับ ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาชมกันได้นะ มานั่งตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 นะครับ อันนี้บรรยากาศนะฮะมีแบบเด็กๆมากันแล้วนะคุณผู้ชม ใครที่ไม่รู้จะไปไหน หรือกำลังจะไปแบบดอนเมืองไปดูเครื่องบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ถือว่าใกล้มากนะครับ ใกล้กับสนามบินดอนเมืองมากเลย ก็สามารถที่จะมากันได้นะ ชั้น 2 ของ Club House ที่นี่นะฮะ จะบอกว่ามี Co-working Space มีฟิตเนสขนาดใหญ่ มี Kids Room ด้วยเห็นไหมเมื่อกี้หนูก็ไปนั่งอยู่ใน Kids ห้องบอลใช่ไหม ห้องบอลหนูก็ไปนั่งมาแล้ว มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่คือห้องที่ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ กับการเวิร์กช็อปคุกกี้นะฮะเข้าไปเลยไหน นั่งทำตรงไหนดีเอ่ยไปตรงนู้นดีกว่า
ดูด้านนี้ได้ ที่เสร็จก็เอาที่ใช่
เตรียมที่ไว้แล้วใช่ไหมครับ
ด้านนี้ได้เลยค่ะ ได้ได้
โอเค เดี๋ยวเขาเอาอุปกรณ์มาให้ เตรียมเลือกสียังว่าจะอยากได้สีอะไรนะฮะไปเลือกสีเลยฮะ
เลือกด้านนี้ไหมคะ เรามาเลือกคุกกี้กันนะคะ หนูได้คุกกี้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะเอาอะไรไหนดีคะ เห็นไหมเอ่ย
อยากได้สีอะไร
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย4ชิ้นค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะแล้วเราก็มีคูปองนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับใครที่มาก็จะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้
อีกชิ้นหนึ่งค่ะพี่ช่วยถือให้อีกชิ้นหนึ่งค่ะอันไหนดีคะ
ฟรีเลยนะฮะ
เอาไม่ซ้ำกันดีไหมคะโอเคได้เลย
โอเค อ่ะ
เลือกครีม3ชิ้นค่ะหนูเอาสีอะไรคะลูกเลือก
สีอะไรสามสีหยิบ
เอาสีแดง
สีแดง1สีค่ะสีไหนอีกดีคะ
แดงหยิบเลย
เอาสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่ะ
เหลือง
สีไหนอีกดีคะ
สีชมพูค่ะ
ได้ค่ะ ประจำที่ด้านนี้เลยค่ะ
สี
ได้เลย
ดูซิจะทำสวยไหม
เดี๋ยวคุณน้าตัดปลายให้นะคะแล้วอันนี้หนูแกะคุกกี้ได้เลย แล้วหนูก็ระบายเดี๋ยวน้าเอาตัวตกแต่งมาให้นะคะ
มาช่วยแกะนะฮะ เราจะมาดูกันว่าน้องโมจิจะทำออกมาเป็นยังไง <laughs> กับกิจกรรมของเราในวันนี้ชอบไหมเนาะชอบเนาะมีอะไรทำเยอะเลย เชิญชวนเพื่อนๆมาได้นะใครที่ดูอยู่ น้องโมจิเขาก็มากับคุณแม่นะฮะมาแต่เช้าเลย
ตัดให้นะคะ เอาตัดเล็กหรือตัดใหญ่ดีคะ เอาเล็กๆไหมคะ เล็กๆนะคะ
เล็กๆนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ชมไลฟ์อยู่ณตอนนี้นะฮะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับงาน Kids Festival ของ SC Asset นะฮะที่เราจัดขึ้นในวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะครับที่โครงการของเรา Venue ID วิภาวดีพหลโยธินและไอซ์นะครับอยู่กับน้องโมจินะฮะวันนี้
ของหนูให้สีพิเศษด้วยนะคะ ให้ครบทุกสีเลยค่ะ
โอ้ยนี่เขามีหลายสีนะคุณผู้ชมความจริงนะ
ทำด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ให้น้องโมจิทำดีกว่า ไหนระบายสีเนี่ยพี่เขาตัดให้แล้วนะครับ โอเค
ขออนุญาตนะคะ
ได้ขอบคุณครับ ระบายเลยนะฮะ ระบายเสร็จเดี๋ยวเราโชว์ให้กล้องดูด้วยนะว่าเป็นไง
อันนี้เป็นคร่าวๆที่น้องโมจิทำ
เนี่ยความจริงเนี่ยน้องโมจิเขาแอบทำไว้แล้วคุณผู้ชม ตั้งแต่อันแรกใช่ไหมหนูมาทำไว้ตอนไหนเนี่ย ฮะ จำไม่ได้แล้วมันแอบทำไว้นะฮะมีแล้วสีชมพูสีฟ้าก็จะได้เป็นกล่อง gift set แบบนี้เลยใช่ไหมโอ้ ไหนลองระบายดูซิ
บาร์ใหญ่มาก
ลองทำดูสักชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกับเราไปด้วยเนาะ
ปางขึ้นมาตัดตัดเสื้อได้ปะ ขึ้นมาช่วยตัดเสื้อก่อน
จะบอกเลยว่าน่ารักมากๆเขาทำออกมาแล้วได้เป็น gift set แบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งใครที่อยากมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแบบนี้นะครับสามารถที่จะมาได้เลยตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับที่โครงการ Venue ID วิภาวดีพหลโยธินนั่นเองนะฮะอย่างราคาบ้านที่เนี่ยเริ่มแต่ 7,990,000 บาทจนถึงประมาณ 12 ล้านนะครับซึ่งเป็นแบบบ้าน Everyday Series เป็นแบบบ้านที่แบบว่าอยู่ได้ทุกวันมีความสุขได้ทุกวันปรับเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรงี้ได้ตลอดเลยนะ จริงอยากให้เข้ามากันเยอะๆนะครับ บอกเลยกิจกรรมของกินอาหารเครื่องดื่มเพียบคุณผู้ชมเยอะมากๆนี่แล้วก็ยังมาได้ร่วมระบายสีแพนเค้กนะครับอย่างน้องโมจิด้วยน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันนึงนะแล้วเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้กล้องดูว่าหนูทำเป็นไงบ้าง น่ารักมากๆเลยนะฮะ
เข้ากล้อง ไม่
เสร็จแล้วไหนหยิบให้กล้องดูสิ
เข้ากล้อง
ระวังลูกนะครับ
เข้ากล้องทางนี้
ชูให้กล้องดูนะฮะ นี่ไหมน่ารักมากๆเลยนะ นี่มีหลายสีเลยและอันนี้ก็จะได้เป็น gift set แบบนี้นะครับใครที่มาทำกับกิจกรรมของเราอยู่ที่ชั้น 2 ของ Clubhouse นั่นเองนะฮะ นะน่ารักมากๆอ่ะไปเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ที่ข้างนอกกันต่อเนาะบอกเลยกิจกรรมของเราไม่ได้พอแค่นี้นะฮะยังมีอีกนะครับ นี่เราจะเห็นว่าบรรยากาศนะครับให้กล้องได้แพนไปเห็นน้องๆนะครับมาทำกันแล้วนะใครที่อยากทำนี่มาเลยนะวันนี้เด็กๆเยอะมากที่โครงการของเรานะครับ ไปเราลงไปชั้นหนึ่งกันนะครับอันนี้ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะ นั่งอันนี้ได้นะผู้สูงอายุไม่ต้องกังวลว่าจะปวดขานั่งอันนี้แล้วก็ปุ๊บลงไปข้างล่างได้เลยนะ ตอนนี้ข้างล่างนะฮะบรรยากาศมีเด็กๆมีน้องๆมากันแล้วนะตอนนี้โอ้โหคือคลืนมากๆเลยใครที่อยากที่จะมาร่วมสนุกกับเรานะฮะและแบบ ไหนๆมาแล้วเนาะงานวันเด็กพาลูกมาสนุกน้ำหนมกิจกรรมปุ๊บเราอาจจะได้ชมบ้านกันไปด้วยใช่ไหมชมบ้านกันไปด้วยเพราะช่วงนี้เรามีแคมเปญNew Happy New Home ด้วยนะฮะที่ส่วนลดสูงสุดที่ SC จะให้คุณเนี่ยมากถึง8ล้านบาทเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปสนามหญ้ากันต่อนะ ซึ่งแคมเปญนี้นะฮะ Happy New Home เราก็จะ มีถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะ 31 มกราคมนี้นะครับ ใครที่อยากจองบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมนะฮะ condominium จาก SC Asset นะ
เบากว่านี้คือ
ก็สามารถที่จะมาจองได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนลดของเราเนี่ยอย่างที่บอกไปสูงสุดถึง 8 ล้านบาทนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินพาน้องโมจิเนี่ยไปที่ สวนส่วนกลางของที่นี่นะฮะ ขนาดเนี่ยประมาณไร่กว่าๆเลยนะ ใหญ่มากๆ อยู่ใจกลางของโครงการเลยนะฮะ
ได้ปะ แสง แสงได้ปะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ และข้างหลังเราก็คือ Clubhouse นะครับ อาคารสโมสรที่มีความโดดเด่นนะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะฮะ จะเป็นคอนเซปต์โครงการที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยในแต่ละที่นะครับ อย่างที่นี่เขาก็จำลองบรรยากาศมาดีมากๆนะครับ จากแนวลำดิสทริกโคเปนเฮเกนจากประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เข้าสวนเข้าสวน
อันนี้ก็เป็นลานสวนนะ แล้วมีกิจกรรม ที่จะให้เล่นด้วย ร้อนไหมคะ น่าจะร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้เดินขึ้นไปเลย ขึ้นไปบนสนามได้เลยนะครับ คุณผู้ชมจะบอกกิจกรรมที่เนี่ยเขามีเยอะมากเลยนะ อย่างสวนส่วนกลางเนี่ยเขาก็เนรมิตมานะฮะให้นี่นะฮะมาถ่ายรูปมาแชร์การติดแฮชแท็กนะครับ SC Asset Kids Fest แล้วก็มีให้ชูต
ข้างหลังเป็น
บาสด้วยเดี๋ยวเราจะลองให้ชูตดูลองดูนะฮะว่า จะเข้าไหมนะครับ
มีห่วงมีห่วงมีห่วง
เอาให้เข้านะ ถ้าเข้าเดี๋ยวมีรางวัลเลย <laughs> เอาให้เข้าสักลูกเอ้ย อีกนิดเดียวเองอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> ก็คือเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เกือบไปแล้วนะฮะเกือบเข้าแล้วนะคะให้อีกครั้งหนึ่ง ต้องเข้าแล้วนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นต่อนะครับใครที่อยากมาสนุกก็มาได้ เอ้ย เกือบแล้วนะฮะเกือบเข้าไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับของเด็กเด็กๆนะเป็นสนามเด็กเล่นพื้นนิ่มไหมพื้นไม่แข็งนะเห็นไหม เห็นไหมหนูกระโดดได้เล่นได้นะฮะ เนี่ยมีลานให้คุณได้ปีนป่ายได้เล่นกันแบบนี้เนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะนี่ แล้วก็ขึ้นไปเล่นได้นะครับมีลานสไลเดอร์นะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของบรรยากาศที่วันนี้เราก็ถือว่าเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมกันนะครับกับงานบรรยากาศ Kids Fest นะครับที่ SC Asset เนี่ยเราตั้งใจที่จะจัดให้กับทุกคนนะครับได้มาสนุกกันในวันนี้นะฮะใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะฮะหรือทางผ่านแถวอยู่ใกล้ๆกับโซนรังสิตลงกระสาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสเปลในย่านนี้นะครับก็สามารถที่จะ มากันได้นะครับงานของเราก็จะมีถึงช่วงบ่าย 3 โมงเย็นในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆจาก SC Asset นะฮะทุกโครงการเลยทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านเดี่ยวนะครับรวมไปถึงแคมเปญของเราด้วยนะครับ Happy New Home ฉลองปีใหม่กับบ้านใหม่ลดสูงสุด 8 ล้านบาทนะครับวันนี้ถึง 31 มกราคมนี้นะฮะเป็นไงวันนี้ของสนุกของกินเยอะไหมวันนี้
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยเดี๋ยวพูดเชิญชวนให้เพื่อนๆมางานเหมือนหนูหน่อยเร็ว
พี่ๆน้องๆอย่าลืมมาที่ Kids Fest เหมือนน้องโมจิกันเยอะๆเลยนะคะ ที่ Kids Fest เปิด ถึงบ่ายสามครึ่งเอ้ยเปิดถึงบ่ายสามนะคะ
งาน Kids Fest จาก เอสซีแอสเสท นะฮะและวันนี้ไอซ์ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่รับชมไลฟ์ของเรามาตลอดนะฮะแล้วก็ไอซ์กับน้องโมจิลาไปก่อนนะครับและครั้งหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้แล้วเราจะมาอัปเดตกันในเพจของ เอสซีแอสเสท นะฮะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย